สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ หกร้อยเก้าสิบหก ค่ะ วันนี้ดราม่าของเราเป็นดราม่าเล็กๆที่เหมาะกับจะใช้ประโยคว่าคุณต้องคิดไม่ถึงแน่ๆว่าต้นทวิตนี้พูดถึงอะไร เรื่องราวของดราม่าที่เริ่มมาจากดราม่าซีรีส์เกาหลี รามไปสู่ดราม่าเรื่องที่ว่าคนไทยกินโปรตีนเพียงพอหรือไม่ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในดราม่าเรื่องที่เราเอ๊ะตลอดเวลาว่านี่เราเถียงกันเรื่องเดียวกันจริงหรือเปล่าเนี่ย แถมดราม่าเรื่องนี้ยังยาวนานข้ามปีอีกด้วยนะก็เป็นดราม่ามันๆที่เต็มไปด้วยสาระแน่นๆค่ะ แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงชาวทวิตเขาจะทำให้เราทึ่งได้ขนาดไหนเราก็ไปฟังกันใน แฮชแท็ก โปรตีนไม่พอค่ะ จุดกำเนิดของเรื่องราวนี้มันเริ่มมาจากซีรีส์เกาหลีชื่อดังอย่าง Big Mouth ค่ะ ในซีรีส์เนี้ยมันจะมีซีนหนึ่งที่พระเอกด่าคนที่เป็นตัวละครโรคจิตว่าพอคลอดไอ้โรคจิตอย่างแกออกมาแล้วแม่แกกินอะไรต้มยำกุ้งเหรอหรือซุปเลือดวัว จากประโยคนี้เองชาวเน็ตบางส่วนก็เกิดเป็นคำถามว่า เอ๊ะ ไอประโยคด่ามาตะแกะเหยียดคนไทยป่ะ ประมาณว่าพูดว่าเพราะแม่แกกินต้มยำกุ้งไงแกเลยออกมาเป็นไอโรคจิตอะไรแบบนี้ป่ะ ก็กลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในทวิตค่ะว่าตกลงแล้วซีรีส์เรื่องนี้เขาจงใจเหยียดคนไทยหรือเปล่า หลายคนก็บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้จงใจเหยียดคนไทยแน่นอน พวกชาวเกาหลีก็ขี้เหยียดอยู่แล้ว แต่อีกฝั่งก็บอกว่าเขาอาจจะ mention ถึงต้มยำกุ้งในฐานะอาหารเผ็ดอาหารรสจัดหรือเปล่า ก็คือตามธรรมเนียมของเกาหลีเนี่ยคุณแม่หลังคลอดลูกควรจะต้องกินอาหารอ่อนๆอาหารรสจืดอย่างพวกซุปสาหร่าย นอกจากนี้ซุปสาหร่ายยังถือว่าเป็นอาหารนำโชคของคุณแม่ลูกอ่อนด้วย ต้มยำกุ้งอาจจะถูกพูดถึงในฐานะของอาหารรสจัด แบบว่าแม่แกหลังคลอดเนี่ยแทนที่จะได้กินซุปสาหร่ายรสจืดๆเบาๆ ต้องมากินต้มยำกุ้ง แกก็เลยออกมาเป็นคนไม่ปกติแบบนี้ยังไงล่ะ อะไรประมาณนั้น แต่ก็ยังมีอีกฝ่ายเข้ามาแย้งอยู่ดีค่ะว่าถ้าจะสื่อถึงอาหารรสจัดใช้อาหารประเทศตัวเองก็ได้ปะ อาหารเกาหลีก็มีต้องหลายอย่างที่มีรสเผ็ดมากๆ หรือมีรสจัดมากๆ ทำไมต้องมาใช้อาหารของประเทศอื่นนะ อีกเรื่องก็คือซุปเลือดวัวอาหารอีกหนึ่งชนิดที่พระเอกพูดถึง ซุปเลือดวัวเนี่ยเป็นอาหารของคนจนนะคะ ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงซุปเลือดวัวคนเกาหลีก็จะรู้กันว่าสิ่งนี้คือการเหยียด การที่มาพูดถึงอาหารที่ใช้เหยียดคนเกาหลีด้วยกันพร้อมกับต้มยำกุ้งเนี้ยมันก็คือมองว่าต้มยำกุ้งเป็นการเหยียดด้วยไม่ใช่เหรอ สรุปเรื่องนี้ก็กลายเป็นที่ถกเถียงของชาวทวิภพกันค่ะว่าซีรีส์เรื่องนี้จงใจเหยียดคนไทยหรือเปล่า แล้วดราม่าเรื่องนี้มันนำไปสู่ดราม่าเรื่องโภชนาการอาหารของคนไทยได้อย่างไร เรื่องก็คือมันมีทวิตทวิตหนึ่งเขาพูดถึงดราม่าเรื่องนี้ค่ะ เขาบอกว่าจำได้ว่ามีคนไทยดราม่าฉากนี้ แต่ในฉากเกาหลีซีรีส์พูดว่าตอนท้องแม่เองคงได้กินแต่ต้มยำกุ้งลูกถึงได้เกิดมาเป็นโรคจิตแบบนี้ ยังมีคนไทยบอกว่าเขาไม่ได้เหยียด เขาสื่อถึงคนท้องที่ไม่ควรกินอาหารเผ็ด จากนั้นก็มีคนโขดทวิตนี้ไปต่อค่ะว่า แต่กูงงจริงๆ เกาหลีเป็นประเทศที่มีอาหารจนๆเยอะมาก โภชนาการควายสุดๆ พอพัฒนามาจากยุคที่ประเทศแม่งยังจน ความจนในประวัติศาสตร์มันทำให้พวกเองไม่มีรสนิยมดีๆในการปรุงอาหาร แล้วนี่เองยังจะมาหน้าด้านเหยียดต้มยำกุ้งที่ถูกปรุงมาอย่างสูงกว่าอาหารบ้านมึงอีกเหรอ ไส้ย่างของพวกเองกลิ่นอย่างกะตีนซึ่งในทวิตนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นด้วยเป็นจำนวนมากค่ะ หลายคนบอกว่าอาหารเกาหลีไม่อร่อยมีแค่สองรสชาติไม่จืดก็เผ็ด และอาหารส่วนใหญ่ก็มีแต่รสกิมจิ รสชาติเหมือนๆกันหมด จะหมูไก่เส้น สุดท้ายก็ราดซอสรสชาติเหมือนกิมจิเหมือนกันหมด นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงโภชนาการในอาหารเกาหลีด้วยว่าโภชนาการต่ำนะคะ อย่างเช่นต๊อกบกกีรามยอนมีแต่แป้ง มื้ออาหารหลักๆก็จะมีแต่อาหารที่เป็นเครื่องเคียงที่มีแต่ผักดองเป็นส่วนใหญ่แทบไม่มีโปรตีนเลยนะ ทวิตนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับดีมากค่ะ มีคน quote ไปเยอะมาก เพิ่มเติมก็คือเขาบอกกันว่าอาหารเกาหลีเนี่ยมีแต่เครื่องในกินยาก ต๊อกบกกีที่เป็นอาหารข้างทางของเกาหลีพอมาอยู่ที่ไทยก็ทำเป็นอาหารขึ้นห้าง ขายราคาแพงทั้งๆที่มีแต่แป้งราดซอสพริก ก็พูดทำนองว่าอาหารเกาหลีเนี่ยมีความซับซ้อนและความอร่อยสู้อาหารไทยไม่ได้ค่ะ จากนั้นทุกคนก็เข้ามาอวยกันฉ่ำๆในทวิตนี้ว่าอาหารไทยเนี่ยอร่อยกว่าแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงกว่านะ แต่หลังจากนั้นค่ะมันมีคนคนหนึ่งเขารีทวิตนี้แล้วก็ไปทวิตว่านี่คือตัวอย่างชาตินิยมยุคใหม่ แล้วก็มีคนมาอธิบายเพิ่มว่าโภชนาการของไทยสมัยก่อนยุคปฏิวัติอุบาทสุดๆ เด็กไทยตายเพราะขาดสารอาหารเยอะมาก เจ้าของทวิตก็เลย quote เพิ่มเติมนะคะว่าอย่าว่างั้นงี้เอาปัจจุบันนี้ครับ อาหารไทยที่กินกันทุกวันนี้มีสักกี่อันเชียวที่โปรตีนเพียงพอ ดราม่าครั้งใหม่มันก็ปะทุจากตรงนี้แหละค่ะ พอรถทัวร์แห่กันมาจอดที่ทวิตนี้ทันทีแล้วก็มาเถียงกันรัวๆเลยว่าอาหารไทยเนี่ยโปรตีนเยอะนะเฟ้ย ตัวอย่างเช่นเลือกกินอาหารไม่ครบเองหรือเปล่า ไข่ปลาถั่ว ไก่หาไม่ยากเลย คนไทยไม่ใช่ดินแดนที่ขาดแคลนทรัพยากรทางอาหารแต่เป็นแหล่งอาหารของโลกนะ ไข่ลูกเขย ไข่พะโล้ ไข่เจียว ไข่ดาว โอ้ยเจียระไนจำไม่หมด สงสัยแดกแต่ข้าวหรือเปล่า สมองเลยขาดโปรตีน น้องคะ น้องรู้ใช่ไหมคะว่าโปรตีนคืออะไร และอาหารชนิดไหนอุดมไปด้วยโปรตีน หนูลูก มีเยอะอาหารไทยมีสารอาหารครบ มีให้เลือกหลากหลาย อยู่ที่การเลือกกินค่ะว่าจะกินแบบไหน กินให้เพียงพอ ลองศึกษาหาข้อมูลดูเยอะๆนะลูก เด็กป สี่ ยังรู้แต่คนถามไม่รู้ น่าสงสารจริงๆ แม่เลี้ยงมาด้วยอะไร โตมายังไง หรือบางคนก็บอกว่าทวิตเนี้ยเป็นทวิตที่จงใจโพสต์ให้ทัวร์มาลงเพื่อเรียก engagement สันดานเสียมากๆ รถทัวร์รักอาหารไทยก็แห่กันมาลงรัวๆเยอะแยะมากมายค่ะ ประเด็นก็คือเจ้าของทวิตบอกว่าอาหารไทยที่กินกันอยู่ทุกวันนี้มีสักกี่อันเชียวที่โปรตีนเพียงพอ คือเขาหมายถึงการกินอาหารของคนไทยที่ได้รับโปรตีนเพียงพอต่อมื้อ เขาไม่ได้หมายความว่าในอาหารไทยไม่มีโปรตีนนะ จำนวนโปรตีนตามมาตรฐานที่คนควรจะได้รับต่อมื้อก็คือคนไทยต้องการโปรตีนหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมทุกวัน ตัวอย่างเช่นถ้าเราหนักหกสิบกิโลเราก็จะต้องการโปรตีนหกสิบกรัม แต่ในเนื้อสัตว์ปกติเนี่ยต่อหนึ่งร้อยกรัมอ่ะมีโปรตีนอยู่แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมเท่านั้น แปลว่าต่อวันวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะกินเนื้อสัตว์ให้ได้อย่างน้อยขั้นต่ำวันละ สองถึงสาม ขีดนะคะ หรือก็คือประมาณหนึ่งขีดต่อมื้ออาหาร ถามว่าในอาหารไทยที่คนเรากินปกติเนี่ยมันมีเนื้อสัตว์ถึงร้อยกรัมไหม อย่างเช่นพวกกะเพราหมูสับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวขาหมู ข้าวผัด พวกนี้เนื้อสัตว์ไม่ถึงหนึ่งร้อยกรัมอยู่แล้วค่ะ ส่วนพวกข้าวเหนียวหมูปิ้งหมูกระทะ อันนี้เราต้องไม่ลืมหักส่วนที่เป็นแฟตออกไปด้วยนะ ก็คือเราจะไม่เอาส่วนที่เป็นไขมันมาคิดนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คนไทยได้กินเยอะจริงๆอ่ะคือแป้งกับไขมันไม่ใช่โปรตีน แต่คอมเมนต์ที่เอาฮาที่สุดในโพสต์นี้ของเรานะ คือเอาภาคที่อัตคัดที่สุดมายกตัวอย่างให้ดูอาหารอีสาน แจ่วปลาร้าปลาป่น อีสานเขามีกินมีข้าว น้ำพริกปลาป่น คือตำน้ำพริกผสมเนื้อปลาลงไปปรุงรสเห็นจิ้มจิ้มน้ำพริกอย่างนี้อย่านึกว่าไม่มีโปรตีนนะคนอีสานเขาฉลาดมากมีน้อยแต่ทำให้สามารถทานกันได้ทุกคนในครอบครัวทานปลาเยอะๆนะมึงอ่ะจากนั้นก็มีคนเข้าไปคัดค้านว่าไอ้พวกปลาป่นน้ำพริกเนี่ยมันเน้นเค็มนะโปรตีนมันไม่พอแน่ๆสรุปที่อ้างมามีโปรตีนนิดเดียวยิ่งผักเยอะก็คือยิ่งกินเพื่อให้อิ่มท้องแต่มันไม่ได้มีโปรตีนเลยเจ้าของคอมเมนต์ก็มาคอมเมนต์ต่อว่าอ๋อแล้วพวกเขาที่อยู่รอดปลอดภัยเติบโตกันได้เป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมมากมายทั้งดารานักร้องนางงามนายงามนักกีฬายอดเยี่ยมมากมายแพทย์เก่งๆวิศวกรดีๆผู้มีฝีมือช่างที่ดีที่สุดก็มาจากภาคอีสานแรงงานที่มีคุณภาพที่สุดก็คือคนอีสานอีสานทั้งเพพวกนี้ก็แดกพวกนี้มาตั้งแต่เกิดยิ่งบรรพบุรุษยิ่งอัตคัดโอ้อันนี้ไปไกลมากจากเรื่องโปรตีนไม่พอกลายเป็นเรื่องการเหยียดคนอีสานไปได้ยังไงก่อนแต่ถึงแม้ในคอมเมนต์จะมีการต่อว่าเจ้าของทวิตรัวๆค่ะแต่การ quote ทวิตออกไปไม่เหมือนกันนะคนส่วนใหญ่ที่ quote ทวิตบอกว่าปวดหัวกับคอมเมนต์ใต้ทวิตนี้มากเลยอะทำไมเขาถึงแยกไม่ออกว่าคำว่ามีโปรตีนกับมีโปรตีนเพียงพอมันไม่เท่ากันส่วนมากก็พูดถึงว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ประชากรขาดโปรตีนต่อวันจริงๆแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่อาหารไทยนะปัญหามันอยู่ที่ค่าครองชีพที่สูงมากการเข้าถึงเนื้อสัตว์เนี่ยมีราคาสูงมากๆยิ่งชนชั้นแรงงานยิ่งเข้าถึงโปรตีนยากเข้าไปใหญ่และเอาจริงๆต่อให้เป็นชนชั้นกลางแต่ด้วยวัฒนธรรมอาหารการกินตามร้านค้าต่างๆโปรตีนมันก็ไม่พออยู่ดีถ้าไม่ได้เน้นทำกินเองจริงๆคนไทยก็กินโปรตีนไม่พอหรอกและทวิตนี้ก็จางหายไปด้วยเสียงของคนสองฝั่งค่ะแต่หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีถัดมาทวิตนี้ก็กลับมาว่ะเพราะว่าเจ้าของทวิตนี้เขารีทวิตด้วยตัวเองนะคะพร้อมกับแคปชั่นว่าสวัสดีครับคนใน quote วันนี้คุณทานโปรตีนเพียงพอกับความต้องการต่อวันหรือยังโคตรปั่นแต่รอบนี้คอมเมนต์ใต้ทวิตต่างไปจากเดิมมากค่ะหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยว่าเงินเดือนกับค่าครองชีพของคนไทยอ่ะมันไม่สอดคล้องกันทำให้มื้ออาหารแต่ละมื้อของคนไทยอ่ะไม่สามารถจะมีโปรตีนเพียงพอได้เลยด้วยเงินเดือนแค่นี้คนไทยจะไปกินโปรตีนที่เพียงพอต่อวันได้ยังไงถ้าไม่ทำอาหารกินเองก็ไม่มีทางพออยู่แล้วบางคนบอกว่าตัวเองเนี่ยเคยทวิตแสดงความเห็นว่าขนมไทยหลายอย่างไม่ดีต่อสุขภาพเพราะมีแต่แป้งน้ำตาลกะทิเช่นขนมครกลอดช่องสลิ่มแต่ก็โดนทัวร์รักชาติลงเหมือนกันส่วน quote รอบนี้ก็มาแสดงความเห็นแบบงงๆค่ะว่ามันเคยมีดราม่าวอแตกแบบนี้ด้วยเหรอเจ้าของทวิตก็พูดถูกแล้วนี่ว่าคนไทยกินโปรตีนไม่เพียงพอต่อวันจริงๆทำไมถึงโดนทัวร์ลงล่ะเรื่องมันก็เป็นประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าทุกคนคิดว่าเรื่องนี้มันจบแล้วคุณคิดผิดค่ะมันยังมีคนไป quote ในทวิตนี้อยู่เลยว่าบอกแล้วว่าให้กินปลานิลเนื้อปลานิลหนึ่งร้อยกรัมมีโปรตีนยี่สิบหกกรัมปลานิลหนึ่งตัวราคาโลละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทโปรตีนเพียงพอสำหรับหนึ่งครอบครัวพ่อแม่ลูกประเด็นคือเวลาเรากินปลานิลเราไม่ได้กินทั้งตัวไงมันมีส่วนที่เป็นหัวเป็นหางเป็นก้างเป็นเกล็ดอีกต้องเยอะเวลาที่จะกินเนื้อปลาจริงๆน่าจะเหลือประมาณสัก หกสิบ สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวแน่ๆยังไงมันก็ไม่พอสำหรับสามคนหรอกนอกจากนี้ค่ะเจ้าของทวิตนี้ยังบอกอีกด้วยว่าอาหารไทยอุดมสมบูรณ์มีวัตถุดิบราคาหลากหลายทั้งถูกทั้งแพงให้กินเยอะแยะมีทางเลือกมากมายแต่บริษัทขายโปรตีนทำตลาดสะกดจิตคนไทยว่าขาดโปรตีนชอบหยิบจับอาหารจานเดียวบางจานมาหลอกคนไทยว่าโปรตีนไม่ถึงต้องซื้อโปรตีนเสริมราคาแพงอ้าวกลายเป็นว่าคนไทยที่ซื้อโปรตีนเสริมมากินโง่โดนหลอกขายของอีกก็นั่นแหละค่ะและนี่ก็คือดราม่าเรื่องราวของโปรตีนไม่พอนะคะจากดราม่าซีรีส์เกาหลีสู่เรื่องโภชนาการของคนไทยแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะคะและเหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปของเนมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะช่องเนมมีระบบสมาชิกแล้วใครที่ชอบการทำคอนเทนต์ของเนมก็อย่าลืมกดเข้ามา support กันได้อ้อสุดท้ายเจ้าของทวิตที่เป็นคนพูดเรื่องว่าโปรตีนไม่พอแล้วโดนด่าเยอะๆว่าไม่รู้จักโปรตีนให้ไปศึกษาใหม่อ่ะจริงๆแล้วเขาเป็นด็อกเตอร์ที่จบปริญญาเอกด้านชีววิทยาแล้วก็ทำวิจัยเรื่องโปรตีนนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าแล้วอย่าลืมกินโปรตีนกันให้เพียงพอนะคะบ๊ายบาย